มาดูค่ะ วัดอุณหภูมิ นั่นไงเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไมมัน เหลี่ยมมากๆอย่างนี้ล่ะคะ เข้ามาถึงไอคอนสยาม งามโพดงามโพเนาะ ใครยังมาไม่ถึงแนะนำให้มานะคะ บรรยากาศมันเข้ากับ เราหรือเปล่า ขออนุญาตเหยียบ พื้นที่ ร้านรสนิยม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูอะไรแล้ว เดี๋ยวมาเก็บภาพข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เฮ้ยดูดิมีนางกวักแม่มาลายด้วย มันเลี่ยมมากๆเลยอ่ะ เขามีไอ้นี่ด้วยอะค่ะ ดูดิ เขามีจัดงาน ของกินอ่ะ ดูเอาโลด มันคือหลายแท้ มีไหมเงินมาซื้อกินอ่ะ <laughs> งามค่ะ ดูสิ ดูสวยจังเลย วันนี้รู้สึกพลาดอะไรรู้ไหม ลืมมากเลย ลืมเอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้องพามาสบข้าวเหนียวนะคะ ก็มีอันนี้ด้วยเนี่ย เห็ดไก่ หมู เฮ้ย อันนี้กลิ่นไก่ <laughs>
ก็บอกตัวอยู่ว่าวันนี้เรามากินเตี๋ยว
แบบนี้เลยเหนียวนะคะนี่ตับไก่ กินที่ไหนรู้ไหมอะคะก็ไอคอนสยามเนี่ยแหละค่ะ ดูค่ะ ร้าน เจ้าสมงาม สิพามากินให้เบิ่ง มาเบิ่งโลด ขาตั้งกล้องไม่มี โชว์เลย แซ่บ พี่น้อง กินอิ่มแล้วนะคะ <laughs> เรียบร้อย ลุกก่อน จะไปไหนต่อ ไอคอนสยามค่ะ มาเลย เดี๋ยวพาเดินดู เดินอ้อมไปทางนี้ นี่ไง มีใช้ซื้อด้วย คนละครึ่งด้วย ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาอ้อมไปดูนะคะ วันนี้เขามีงานนะคะ มีการเปิดงานเกี่ยวกับ ผลไม้พืชสวน แถวนี้ก็จะจัดเป็นซุ้มขายอาหารนะคะ เป็นอะไรที่ น่ากินมากคือจุดนี้ นี่ แม่ค้าเรียกลูกค้าเก่งมากเลย ค่ะ ดูเลย โอ้โห คือแบบสวยงามมากเลยเนาะ มีเทศกาลงาน เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดงานนะคะ วันนี้นะ นี่ ดูสิ มีอาหารเยอะมากเลยค่ะ ที่ไอคอนค่ะ วันนี้ที่ไอคอน ขนมก็เยอะอ่ะ ขนมก็แยะเลยค่ะ วันนี้ได้อะไรคะมีชา มีชงมีชาด้วย ดูดิ เสียงแสงสีเสียง คือมีซุ้มเหมือนแถวบ้านเลยอะเนี่ย ซุ้มนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ทุกคน เดี๋ยวพาออกไปดูตรงนี้ ดูสิ ซุ้มงานเขาอะน่าหลงไหลปะล่ะ เดอะเวนด้า อากาศวันนี้เป็นอกเป็นใจมากเลย เราเดินทางมาไกลมากรู้ไหมคะเนี่ย <laughs> อ่าฮะ ไอคอน ถูกอกถูกใจ ใครยังไม่เคยมาก็ลองมานะคะ จะตื่นเต้นเหมือนเขาไหม ลองมาทดสอบดูนะคะ ตอนนี้มารับบรรยากาศข้างนอกก่อนเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาที่ชั้น 6 ของไอคอนสยามแล้วนะคะ ขึ้นมาก็ยัง หรูหราฟู่ฟ้าเหมือนเดิม คือไฮโซตั้งแต่ชั้นแรกยันชั้นบน สุดยอดไปเลยนะ นี่เลย ที่นี่ก็จะเป็น ที่บริจาคนะคะสำหรับคนที่ต้องการบริจาคนะคะ ชั้น 6 นะคะตรงนี้ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือยังอยู่ชั้น 6 ค่ะเที่ยวชั้น 6 นี่ คลิปวันนี้นะคะที่พาเที่ยวไอคอนสยามเนาะ วันนี้ก็พาไปแค่นี้กันก่อนนะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะ ฝาก หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ